ประวัติและผลงานของพ่อขุนศรีอินทราทิต พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องประวัติบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยมาฝาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นบุคคลใด ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่าสมัยสุโขทัยนั้นมีบุคคลสำคัญหลายพระองค์ ในจำนวนนี้ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิต พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพญาลิไทย ทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายประการที่สร้างสรรค์ความเจริญให้กับอาณาจักรสุโขทัยและชาติไทย ประวัติและผลงานของแต่ละพระองค์มีดังนี้ เริ่มจาก พ่อขุนศรีอินทราทิต พ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย มีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว พระองค์ทรงร่วมกับพระสหาย พ่อขุนผาเมือง ต่อสู้ขับไล่พวกขอมที่ยึดเมืองสุโขทัยเป็นผลสำเร็จ และตั้งเมืองสุโขทัยเป็นราชธานี พ่อขุนบางกลางหาวทรงได้รับการสถาปนาจากพ่อขุนผาเมืองขึ้นเป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต ทรงมีพระมเหสีพระนามว่านางเสือง มีพระราชโอรสซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับต่อมา คือพ่อขุนบานเมือง และพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพ่อขุน พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพ่อขุนศรีอินทราทิต สรุปได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก่อตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ทรงรวบรวมผู้คนยึดอำนาจจากขอมเป็นผลสำเร็จ และทรงสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเป็นราชธานี ทำให้คนไทยมีอิสรภาพโดยไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจขอมต่อไป พระ พระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการรวบรวมอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่น ในระยะเริ่มแรกของการก่อตั้ง สุโขทัยมีอาณาเขตไม่กว้างขวางนัก บรรดาหัวเมืองต่างๆยังคงตั้งตัวอิสระไม่ขึ้นต่อกัน พระองค์จึงปราบปรามรวบรวมเมืองต่างๆทั้งใกล้และไกล ให้เป็นอาณาจักรเดียวกัน และเป็นการขยายอาณาเขต ศึกที่สำคัญในสมัยนั้นได้แก่ การรบกับขุนสามชน เจ้าเมืองชอด กล่าวคือ ขุนสามชนเจ้าเมืองชอด ยกทัพมาตีเมืองตาก ทำให้พระองค์และพระราชโอรส ยกกองทัพขึ้นไปปราบจนได้ชัยชนะ เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องประวัติและผลงานของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กันแล้ว ต่อไปเรามาดูประวัติและผลงานของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกันต่อเลยนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระราชโอรสองค์ที่สามของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พระมารดาชื่อนางเสือง พระองค์ได้ครองอาณาจักรสุโขทัยสืบต่อจากพ่อขุนบานเมืองเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถ ทรงทำนุบำรุงอาณาจักรสุโขทัยให้เจริญรุ่งเรืองเป็นอันมาก พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีดังนี้ ด้านการเมืองการปกครอง ทรงใช้วิธีปกครองบ้านเมืองในลักษณะการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ทรงเอาใจใส่ทุกสุขของประชาชน โปรดให้แขวนกระดิ่งที่ประตูวัง เพื่อให้ประชาชนสามารถสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ได้ ทรงขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง ถือได้ว่าเป็นสมัยที่ขยายอาณาเขตได้มากที่สุด โดยมีเมืองขึ้นหลายแห่ง เช่น ทางตอนเหนือประกอบด้วยเมืองแพร่ น่าน เมืองปัว เมืองหลวงพระบาง ทางตอนใต้ประกอบด้วยเมืองนครศรีธรรมราช และทางตะวันตก ได้แก่เมืองเมาะตะมะ หรือมอญ ต่อไปคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นประจำชาติเรียกว่าลายสือไทย ทำให้คนไทยมีอักษรใช้มาจนถึงทุกวันนี้และได้โปรดเกล้าให้จารึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆในสมัยสุโขทัยลงบนหลักศิลาเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เรียกว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์ทางประวัติศาสตร์มากทำให้คนไทยได้เรียนรู้เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆในสมัยสุโขทัยและพัฒนาการของชาติในเวลาต่อมา ต่อไปคือด้านศาสนาทรงรับเอาพระพุทธศาสนาเข้ามาเป็นศาสนาประจำชาติโดยโปรดเกล้าให้นิมนต์พระสงฆ์จากเมืองนครศรีธรรมราชเดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แก่ชาวสุโขทัยทรงเป็นผู้นำในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกันสร้างวัดเจดีย์และพระพุทธรูปต่างๆเป็นอันมาก และสุดท้ายคือด้านเศรษฐกิจพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงให้ประชาชนมีอิสระเสรีในการค้าขาย และสุดท้ายคือด้านเศรษฐกิจพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงให้ประชาชนมีอิสระเสรีในการค้าขายดังปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่าใครใคร่ค้าช้างค้าใครไข้ค้าม้าค้าจึงมีพ่อค้าจากที่ต่างๆเดินทางมาติดต่อค้าขายกับสุโขทัยเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ทรงส่งเสริมให้มีการค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านสินค้าที่สำคัญเช่นเครื่องถ้วยชามสังคโลกเป็นต้น น้องๆ คะวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยไปสองพระองค์แล้วก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมทบทวนกันนะคะ ฉายเดี่ยวตอนข้อไหนกันแน่ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อใดไม่ใช่พระราชกรณียกิจของพ่อขุนศรีอินทราทิต ผิดนะคะ
เยี่ยมไปเลยครับ
ผลงานใดเกิดขึ้นในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ผิดค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตยกทัพไปทำศึกกับผู้ใดที่เมืองตาก ผิดนะคะ เก่งมากค่ะ ผลงานของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชในการสร้างเอกลักษณ์ไทยคือข้อใด เยี่ยมไปเลยค่ะ ข้อความในศิลาจารึกกล่าวถึงเรื่องใดต่อไปนี้ ใช่แล้วค่ะ น้องๆ คะ ตอนนี้เราได้เรียนรู้บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยกันไปสองพระองค์แล้ว ในชั่วโมง น้องๆ คะ ตอนนี้เราได้เรียนรู้บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยกันไปสองพระองค์แล้ว ในชั่วโมงหน้าเรายังเหลือบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่าน เดี๋ยวเรามาติดตามประวัติและผลงานของท่านกันนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ